เชิบ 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 เริ่มไว้ เซ็กซี่ไว้ พี่น้องเสื้อดำข้างหลังนี่เต้นไปยิ้มไป ได้ใจดีเจเอาไปหนึ่ง รบกวนสมาชิกหนุ่มๆ ด้วยนะ อย่าทำอะไรที่ต้องเกิดอาการหื่นกามบ้างนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้กรุณาเมมข้อมูลไว้นะครับ เมมข้อมูลไว้ เมมข้อมูลไว้ เดี๋ยวกลับบ้านต้องไปลงข้อมือนะฮะ แล้วสำหรับสมาชิกตลกท่านไหนนะบอกว่าเซ็กซี่แบบนี้ มาแบบนี้ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วนะ ถ้าใครไม่ไหวแล้ว ดีเจอนุญาตให้เอามือล้วงกระเป๋าแล้วชักว่าวได้นะฮะ ไม่ว่ากัน เฮ้ย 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 สุดยอด